ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูลและมาให้เหตุผล เพื่อช่วยคุณตัดสินใจเลือกระหว่าง iPhone 14 Plus แล้วก็ iPhone 14 Pro ก็คือ iPhone 14 เนี่ย จริงๆ เนี่ยผมไม่แนะนำอยู่แล้ว เพราะว่ามันใกล้เคียงกับ iPhone 13 ปีที่แล้วมาก แต่ iPhone 14 Plus เนี่ยมันน่าสนใจกว่ามาก เพราะว่ามันเป็น form factor ที่ไม่เคยมีมาก่อน หน้าจอใหญ่ แบตอึด น้ำหนักเบา และราคาเนี่ยก็ไม่ต้องไปจ่ายถึงตัวรุ่น Pro Max ด้วย ก็คือตามตารางผมเนี่ยถูกกว่าถึง 7,000 บาท ส่วนรุ่น 14 Pro เนี่ยก็มีอะไรใหม่ค่อนข้างเยอะ มีDynamic Island มี CPU ใหม่ แล้วก็กล้องใหม่ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ และ 2 ตัวนี้เนี่ยตัว 14 Pro กับตัว 14 Plus เนี่ยราคาต่างกันแค่เพียง 4,000 บาท ผมว่าหลายๆ คนกำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ้ยอยากได้ตัวไหน ตัวไหนมันดีกว่ากัน คลิปนี้ผมมาให้ข้อมูลในการตัดสินใจแล้วกันครับ ส่วนใครอยากได้ตารางผม ดูตามโซเชียลมีเดียของผมไม่ได้ ก็ Instagram Facebook หรือว่า Twitter ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนไปเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวจัดเต็มของผม ของตัว iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Plus ผมแนะนำไปดูคลิปรีวิวจัดเต็มของผมก่อน เพราะในนั้นจะมีรายละเอียดเยอะมาก ก็คุณจะได้อะไรจากตรงนั้นเยอะมาก ก่อนที่มาฟังผมคลิปเนี้ยที่เป็นคลิปพูดสั้นๆอะไรเงี้ย ก็ไปดูตรงนั้นก่อนนะครับ ส่วนคลิปเนี้ย ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน เปรียบเทียบมันง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน 14 Pro เนี่ยคือกล้อง คุณเลือกมันเพราะกล้องเลย เหมือนกล้อง DSLR ตัวหนึ่งดีๆอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ส่วนคนที่เลือก 14 Plus เนี่ย เหมือนคุณเลือก iPad อ่ะ เหมือนคุณเลือกแท็บเล็ตอ่ะ ก็คือหน้าจอใหญ่ แบตอึด ไว้ consume media เพราะอะไรทำไมผมพูดสั้นๆ ง่ายๆแบบนั้น ก็ผมมาให้เหตุผลแบบนี้แล้วกัน ก็คือเอาสิ่งที่ตัวหนึ่งมี และอีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วกันมาเปรียบเทียบกัน ก็คือเอาตัว 14 Pro ก่อนแล้วกัน ตัว 14 Pro เนี่ยมีอะไรที่ 14 Plus ไม่มี ก็คืออย่างแรกคือหน้าจอ หน้าจอเนี่ยสว่าง 2,000 nit แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์ แล้วก็ SoC ตัวใหม่ ชิปตัวใหม่ A16 ใช้ 4 นาโนมิเตอร์ แล้วก็มีOffline Display มี Always On Display แล้วก็มีตัวDynamic Island ของพวกเนี้ยผมว่าไม่ใช่เหตุผลหลักในการตัดสินใจ เพราะว่าอะไร ก็อย่างตัวหน้าจอเนี่ย2,000 nit อะไรเงี้ย ถ้าอยู่ indoor เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าอยู่ outdoor เนี่ยก็พอเห็นบ้างว่าเออมันสว่างกว่า แต่ถ้าใช้นานๆอะไรเงี้ย อย่างคลิปเปรียบเทียบอะไรเงี้ยที่ผมให้ดูเนี่ย ก็ไม่ค่อยต่างกับความสว่างของตัว 14 plus นะ ส่วนหน้าจอ 110 เฮิร์ตซ์จริงๆ ถ้าใครใช้ 120 เฮิร์ตซ์แล้วแบบติดอะไรเงี้ยทีนี้ก็เป็นเหตุผลหลักนิดนึง เวลาแบบไถแอปไปไถแอปมาเปิดแอปเนี่ย มันก็จะ smooth กว่าค่อนข้างมาก แต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลหลักอีก CPU SoC ตัวใหม่ A16 คือมันก็ไม่ได้ถึงแม้จะใช้ 4 นาโนมิเตอร์นะ แต่ว่า performance มันที่ดีขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้ก้าวกระโดด มันก็ขึ้นแบบตาม linear ในสิ่งที่มันควรจะเป็น GPU ก็ดีขึ้น 18%ก็ไม่ได้ก้าวกระโดด แต่ที่หลักๆเลยคือมันมี throttling ที่ผมไป test แบบ 3D Mask อะไรเงี้ยวน loop เล่นเกมแบบ ความละเอียด 4K อย่างเงี้ย loop ที่ 1 กับ loop ที่ 20 เนี่ย ผล stability เนี่ยแค่ 50%เอง ก็คือมัน throttling ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น CPU ถึงจะแรงขึ้นอะไรเงี้ย มัน throttling มันร้อน มันก็ไม่ได้ดีกว่าตัว S15 สักเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่เหตุผลหลัก ตัว always on display ตัว offline หน้าจอแบบ ปิดเครื่องแล้วมันยังเปิดอยู่อะไรเงี้ยเป็น always on display เงี้ย ก็ไม่ใช่เหตุผลหลัก ผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น Dynamic Island เนี่ย ก็ดูดี ก็ดูเท่ดี แต่ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ใช้วิธีอื่น ทำได้ แต่เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยที่เราเลือก 14 Pro เนี่ยสำหรับผมก็คือเรื่องกล้องครับ ตัว 14 Pro เนี่ยก็เป็นรุ่น Pro ใช่ไหมก็จะมีกล้อง 3 กล้อง ก็คือมีกล้อง wide มีกล้อง Ultra Wide มีกล้อง Tele นอกจากนั้นก็สามารถถ่าย macro ได้ด้วย ก็คือใช้กล้องUltra Wide ก็ถ่ายตัว macro ได้เหมือนกัน แล้วที่มันเด่นสุดๆเลยที่มันเจ๋งมากเลยก็คือตัวกล้อง wide หรือกล้อง main หลักเนี่ยความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น 48 ล้านพิกเซล แล้วมันใช้ได้จริงๆ รายละเอียดมากขึ้นจริงๆ ลองไปดูภาพแบบหลายๆ ภาพจากที่ผมรายละเอียดรีวิวจัดเต็มได้ ก็คือเวลาถ่ายออกมาเนี่ย ต้องถ่ายเป็นแบบ Pro RAW นะไอตัว 18 ล้านพิกเซลเนี่ยยังใช้ได้ ก็คือถ่ายเป็น Pro RAW ถ่ายออกมาเนี่ยขนาดภาพจะใหญ่หน่อย 20-30 เท่าจากพวก compress image อะไรเงี้ย ก็ประมาณไฟล์ 50-60 เมก 70 เมกก็มีอะไรเงี้ย แต่ภาพที่ได้เนี่ยรายละเอียดเยอะมากๆซูมเข้าไปเนี่ยเห็นรายละเอียดเยอะกว่าภาพแบบ JPEG ภาพ compress เยอะมากๆ อย่างเร็วๆเนี้ยผมไปงานแบบรวมญาติหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มีถ่ายแบบยืนรวมญาติ 20-30 ท่านอะไรเงี้ย เราก็ถ่ายเอาไป ซูมเข้าไปเนี่ยเห็นหน้ารายละเอียดทุกคนเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็มีภาพอื่นที่ผมถ่ายเป็นตัวอย่างมา ก็ลองดูภาพตัวอย่างผมถ่ายเห็นแบบรายละเอียด เทียบกันเนี่ยคือชัดเจนมากรายละเอียดมากขึ้นมากๆ ตัวแบบ ProRes Pro RAW เนี่ย 48 ล้านพิกเซลเนี่ย ดีขึ้นเด่นชัดมาก นอกจากนั้นก็คือถ่าย ProRes ได้ด้วย ก็คือเป็นวิดีโอแบบเป็น RAW ไฟล์อะไรเงี้ย ก็ชัดเจนมาก แล้วฟีเจอร์ใหม่ของกล้องเนี่ยยังถ่ายcinematic หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเป็นวิดีโอเนี่ยแบบ 4K ได้ หรือว่าถ่าย Action Mode ได้เนี่ย อันเนี้ยมีทั้ง 2 รุ่นนะ ก็คือ 14 Pro และ 14 Plus ก็มีทั้ง 2 รุ่น อันนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่ถ้าใช้กล้องของตัวอย่าง 14 Pro เนี่ย ก็จะถ่ายได้ภาพสว่างกว่าชัดเจนกว่าด้วย แล้วตัว 14 Plus ล่ะ มีอะไรที่ตัว 14 Pro ไม่มีมั่ง คือหลักๆเลยก็คือหน้าจอ ถึงแม้หน้าจอไม่ได้เป็น 120 Hz เหมือนอย่างตัว 14 Pro แต่ว่า 14 Plus เนี่ยหน้าจอใหญ่เป็น 6.7 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่าตัว 14 Pro ที่เป็นแค่ 6.1 นิ้ว ค่อนข้างเยอะ ก็เหมาะสำหรับเสพพวก media content อะไรพวกเนี้ย แล้วในเมื่อหน้าจอใหญ่ตัวมันใหญ่ แบตเตอรี่ก็ใหญ่ตาม ก็คือแบตเตอรี่ก็จะอึดมากก็จะค่อนข้างอึดด้วย เสร็จแล้วคือหน้าจอใหญ่ตัวใหญ่ แต่น้ำหนักไม่ได้หนักนะ ก็คือไม่ได้มีเลนส์เพิ่มขึ้นมาเหมือนอย่างตัว Pro Max แล้วก็ไม่ได้มีตัวเคสเป็น stainless steel ที่มันจะน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่ เพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยน้ำหนักพอๆจริงๆกับตัว 14 Pro ธรรมดาเลย แล้วก็ในเมื่อมันเป็นรุ่น 14 ธรรมดาเนี่ยตระกูล 14 ธรรมดาเนี่ย มันก็มี 2 สีใหม่ที่ผมว่ามันค่อนข้างสวย ก็คือตัวสีฟ้าพาสเทลตัวเนี้ยที่ผมรีวิว แล้วก็ตัวสีแดงสด ผมว่าสีค่อนข้างสวยเลย เมื่อเทียบกับรุ่นพวกPro Max แล้วหน้าจอใหญ่อะคือผมว่ามันเหมาะมากเลยที่จะเป็นเหมือนอย่าง iPad อย่างที่ผมเปรียบเทียบกับ iPad ก็คือหน้าจอใหญ่ เวลาเสพคอนเทนต์เนี่ยจะแบบสะใจมาก ยกตัวอย่างเช่นอย่างดูวิดีโอเงี้ย ก็จะมี วิดีโอ YouTube Netflix Disney Plus อะไรพวกเนี้ย โดยเฉพาะเสพคอนเทนต์แบบที่มันเป็นwide screen เพราะว่าหน้าจอเนี้ยถึงแม้ notch เนี่ยมันจะใหญ่ แต่ว่าหน้าจอเนี้ยเวลาดูคอนเทนต์แบบ wide screen เนี่ยที่มันมากกว่า 16:9 เนี่ย คือ notch เนี่ยมันอยู่ติดขอบ มันก็จะไม่บังอยู่ในคอนเทนต์เหมือนอย่างรุ่น Pro นะ รุ่น Pro เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น notch เล็ก แต่ว่า notch มันเข้ามาในตัวมือถือหน้าจอมือถือนิดนึง มันก็จะบังนิดนึงเวลาเสพคอนเทนต์แบบ wide screen อะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งเล่นเกมเนี่ยหน้าจอใหญ่ 6.7 นิ้วเนี่ยเล่นเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบชิลอะดูแบบสะใจดีอะไรเงี้ย ถึงแม้จะไม่มี 120 เฮิร์ตแต่ว่า 60 เฮิร์ตเนี่ย60 frame per second อะไรเงี้ย ผมว่าก็เพียงพอนะ แล้วหน้าจอใหญ่เนี่ยผมว่ามันดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วถึงแม้จะไม่ได้เล่นเกมเนี่ยแค่เสพ media ธรรมดาเนี่ยเสพคอนเทนต์ธรรมดาเนี่ยอย่างไถโซเชียลอย่างช้อปปิ้งหรือว่าอย่างอ่านข่าวเลยอะไรเงี้ย คือหน้าจอใหญ่เนี่ย 6.7 นิ้วผมว่าดูพวกเนี้ยค่อนข้างจะสบายตาค่อนข้างจะสะใจมาก คือเอาไว้เสพคอนเทนต์นะครับ แล้วแบตเตอรี่เนี่ย จากที่ผมไป test มาเนี่ยคืออึดมากค่อนข้างอึดมากเลย คืออย่างไปเล่นเกมเนี่ย Genshin Impact เนี่ยที่กินกราฟิกเยอะๆแล้วกินไฟเยอะๆแล้วเนี่ยก็ยังเล่นเล่นเกมได้ 9 ชั่วโมง 18 นาที คือมากกว่าตัว iPhone 14 Pro เนี่ยถึง1ชั่วโมง 15 นาทีเลย ไปดู YouTube เนี่ย ได้ถึง 16 ชั่วโมง 28 นาทีเลยนะ มากกว่า 14 Pro เนี่ยถึง 3 ชั่วโมงเลย คือแบบเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยแบบอึดมากๆ คือไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือเปรียบเทียบเหมือนคล้ายๆ iPad เลย คือหน้าจอใหญ่ เหมาะที่ใช้สำหรับ consume พวก media ไม่ว่าจะดูวิดีโอ ไม่ว่าจะเล่นเกม แล้วก็ทำพวกนี้ได้นานมากๆด้วย แบตอึดด้วย แต่ถ้าใครฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย สนใจ 14 Plus แล้ว ผมมีข้อแนะนำเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณควรไปเทียบกับตัว 13 Pro Max ด้วย เพราะว่าอะไร คือถึงแม้ Apple จะดีไซน์ให้ตัว 14 ไอตัว Plus เนี่ย 14 Plus เนี่ย เป็น iPhone หน้าจอใหญ่แต่ราคาไม่แพงเท่ากับ Pro Max แต่ปีนี้เงินบาทไทยอ่อน อุปกรณ์ Apple ทุกอย่างที่เปิดตัวในปีนี้รวมทั้ง iPhone ด้วยเนี่ยแพงขึ้นหมดเลยประมาณ 3,000 บาท ถึงแม้ราคา US ดอลลาร์เนี่ยจะเท่าเดิม เพราะนั้นคือตัว 14 Plus ตัวนี้เนี่ยคือมันก็ยังแพงอยู่เมื่อเทียบกับตัว 13 Pro Max ปีแล้ว เท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยถ้าดูตามตารางของผมเนี่ยก็คือคุณเพิ่มเงินแค่ 1,000 บาท คุณสามารถที่จะซื้อ 13 Pro Max ได้แล้วในปีนี้ คือไปดูตามร้านอย่าง Studio 7 Banana IT อะไรเงี้ย เพิ่มโดยเฉลี่ยประมาณแค่1,000 บาท คุณได้ 13 Pro Max แล้วนะ ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียไง คืออย่างแรกเลยคุณควรจะต้องรับน้ำหนักของตัว Pro Max ให้ได้ก่อน ถ้าเป็นตัว13 Pro Max เนี่ยน้ำหนักเนี่ยคือ 240 กรัม เมื่อเทียบกับตัว14 Plus เนี่ยคือน้ำหนัก 204 กรัม ต่างกันประมาณ36 กรัมก็คือ 20%เลยนะ คือเกือบ 20%อ่ะ คือผมว่ามันค่อนข้างหนักอยู่สำหรับผมเนี่ยรับไม่ค่อยได้กับน้ำหนักตัวPro Max แต่ถ้าคุณรับได้เนี่ยผมว่าคุณก็จะได้อะไรขึ้นมาเยอะเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอ ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยมันจะเป็น 120 Hz ใช่ไหม แล้วก็กล้องคุณได้เลนส์เพิ่มขึ้นมา 1 เลนส์ก็คือเป็นเลนส์ tele สามารถถ่าย ProRes ProRAW ได้ ตัว SoC ตัวชิปเหมือนกันเลยกับรุ่น Plus ก็คือตัว A15 GPU 5 core ก็ลองคิดดูครับ ครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับจาก RhinoShield ก็ RhinoShield เนี่ยเขาแนะนำเคสที่เป็นแบบ MagSafe มา ก็คือ MagSafe เนี่ยจริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้การชาร์จแบบไร้สายเนี่ยง่ายขึ้นดีขึ้นเป็น signature ของ Apple ก็คือเขา Apple เอาแม่เหล็กเนี่ยมาช่วยในการที่อะไรให้ตัว iPhone เนี่ยกับตัวที่ชาร์จเนี่ยมันตรงกันง่ายขึ้น คือ wireless charging เนี่ยถ้าวางไม่ตรงเนี่ยมันก็จะชาร์จได้efficiency น้อย หรือบางทีก็ชาร์จไม่ติดเลย Apple ก็เอาแม่เหล็กเนี่ยมาทำให้มันแบบวางแปะไปปุ๊บก็ตรงเลยง่ายขึ้น ผมว่าเป็น signature ที่ดีมาก ซึ่งจริงๆก็มีมาตั้งแต่ iPhone 12 แล้วล่ะตั้งแต่รุ่น iPhone 12 แล้ว 13 ก็มี แล้วก็อันนี้ก็เป็นรุ่น 14 แล้วก็เคส RhinoShield เนี่ยคือนอกจากที่จะมีลายแบบสวยๆ หลายอย่างเลือกเองทำเองก็ได้แล้วเนี่ย ก็คือตัว MagSafe ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแม่เหล็กเนี่ยแรงกว่ายี่ห้ออื่น 2 เท่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแรงกว่ายี่ห้ออื่น 2 เท่าหรือเปล่า ผมว่ามันพูบลำบากอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมพูบได้เนี่ยคือผมเอาแผ่นแม่เหล็กมาให้ดูเลยแล้วกัน คือผมเอามาเนี่ยแปะให้ดูมันก็จะเห็นขนาดแม่เหล็กจริงๆที่ RhinoShield ใช้อะไรเงี้ย ก็คือเห็นเลยว่ามันหนากว่าตัวเคสอื่นเนี่ยค่อนข้างหนากว่าเลย แล้วก็คือถ้าเทียบกับตัวแม่เหล็กของ MagSafe ของข้างหลัง iPhone เองจริงๆเนี่ยคือข้างหลัง iPhone เองเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนเกือกม้า ก็คือไม่ได้เป็นวงกลมแบบ complete เต็มวง แต่ตัวเคสเนี่ยคือเป็นแบบ complete เต็มวงฉะนั้นส่วนที่มันมีแม่เหล็กก็จะมีมากกว่า มันก็จะดึงดูดได้มากกว่า ก็เท่าที่ลองเนี่ยก็คือแม่เหล็กก็แรงจริงๆนะครับ อย่างเขย่าเงี้ยก็ไม่หลุด อย่างดึงเงี้ยก็ติดกันง่ายๆอะไรเงี้ยนอกจากนี้เนี่ย RhinoShield ก็จะมีฟิล์มกันรอยด้วย ฟิล์มกันรอยของ RhinoShield เนี่ยก็จะมี 3 แบบ มีแบบใส มีแบบด้าน แล้วก็มีแบบ privacy ที่แบบคนอื่นมองข้างๆก็จะลำบากหน่อย ก็ใครสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้ครับผม อีกสปอนเซอร์หนึ่งครับผม ZMI Thailand ก็ ZMI Thailand เนี่ยแนะนำ charger มา 2 รุ่นสำหรับ iPhone 14 ก็สำหรับ iPhone 14 ที่หน้าจอเล็กเนี่ยก็คือรุ่น 14 ธรรมดา แล้วก็ 14 Pro เนี่ยมันสามารถชาร์จได้เต็มที่เนี่ยประมาณ18-19 วัตต์ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสมกับตัว charger ตัวนี้คือรุ่น A01 A01 เนี่ยเป็น charger แบบ GaN ชาร์จได้ 20 วัตต์ GaN เนี่ยก็คือสามารถทำ charger ที่มีวัตต์สูงได้ แต่ ในส่วนที่ขนาดของมันเนี่ยก็ยังเล็กอยู่ ตัวนี้ก็มี 2 สีนะครับ ก็คือสีขาว แล้วก็คือมีสีฟ้า ตัวขาก็สามารถพับได้ แล้วก็ ใครที่ใช้ iPhone หน้าจอใหญ่ ซึ่งก็คือ 14 Plus หรือไม่ก็คือ 14 Pro Max เนี่ย ก็เหมาะสมกับตัว charger รุ่น HA719 ซึ่งเป็น GaN เหมือนกันแต่เป็น 30 วัตต์ ถ้าเป็นหน้าจอใหญ่เนี่ยก็สามารถชาร์จมาได้จากที่ผมวัดมาเนี่ย คือได้เต็มที่เนี่ยประมาณ 26-27 วัตต์ ก็เหมาะสมกับตัว charger ตัวนี้ 30 วัตต์ ก็ตัวนี้ก็จะมี 2 สีก็คือสีขาวขุ่นแล้วก็สีเขียวขาพับได้เหมือนกัน ก็ลองดูครับ ใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปได้ครับผม ก็ผมว่าคุณคงได้อะไรข้อมูลได้เหตุผลในการที่จะตัดสินใจเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วกัน ง่ายๆเลยก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือ คุณจะเอากล้องก็ไปรุ่น Pro อยากได้เป็นกล้อง หรือถ้าคุณเอาเป็นเหมือน iPad หน้าจอใหญ่แบตอึดเงี้ยก็ไปรุ่น Plus 14 Pro 14 Plus แต่คิดเอาตัว 13 Pro Max ไว้ด้วยแล้วกัน ก็วันนี้ผมไปก่อนครับ เอก Akponential ครับ
Yo, let's go.